ลืมบอกไปอาหารที่เนี่ยจะมีแค่รสจืดกับรสจัด สวัสดีครับ วันนี้ซันก็จะมา บอกเรียกว่ารีวิวเกี่ยวกับอาหารในศูนย์ฝึกทหารใหม่นะครับ ที่สอรฟกับนยเนี่ยก็จะกินเหมือนกันฝึกเหมือนกัน สำหรับอาหารที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยกลัวกังวลว่าจะกินได้ไหม จะถูกปากหรือเปล่า เดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่ามีเมนูอะไรบ้าง ก็จะแบ่งเป็น 3 มื้อนะครับ อาหารเช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะครับ อาหารเนี่ย จะเปลี่ยนทุกๆวัน พอครบ 7 วันเนี่ยแล้วก็จะวนลูปไปเหมือนเดิม ก็คือวันจันทร์ก็จะเมนูเดิมทั้งเช้ากลางวันเย็นนะครับ ส่วนใหญ่อาหารจะเป็นอาหารคลีน ก็คือจะมีแต่ผัก วิญญาณหมู คือถ้าเกิดใครเข้าไปอ้วนๆก็คือจะผอมแน่นอนนะครับ เหมาะมากสำหรับการที่ต้องการ สำหรับคนที่ต้องการเข้าค่ายทหารเพื่อลดน้ำหนัก เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ถ้าเกิดกินอาหารที่สวนฝึกทุกวันเนี่ยยังไงก็ผอมครับ แต่ถ้าเกิด กินไม่ได้เนี่ยให้พกเงินไปเยอะๆ แล้วก็สำหรับอิสลามเนี่ยเขาจะมีโรงอาหารแยกต่างหาก จะไม่กินรวมกับเพื่อน แล้วก็จะเป็นเมนูอาหารที่ไม่เหมือนเพื่อนเหมือนกัน จะเป็นอาหารต่างหากนะครับ อาหารเช้า จะมีกับข้าวแค่1อย่าง จะเป็นแบบอาหารแบบบางเบามาก ครึ่งชั่วโมงก็ย่อยแล้ว เช่นพวกไข่พะโล้เต้าหู้ขาว ผัดถั่วงอกเต้าหู้ขาวเศษหมู ใช้คำว่าเศษหมูนะ เพราะมันแทบจะไม่มีเลยอะหมูอะผัดบวบใส่ไข่ เกาเหลาลูกชิ้นถั่วงอก ไข่น้ำแตงกวา ไข่น้ำก็คือไข่น้ำจริงๆครับ มีแค่ไข่กับแตงกวา หมูไม่มีนะครับ ไข่น้ำแตงกวาแล้วก็ใส่หัวหอมใหญ่ แค่นั้น ไส้กรอกลูกเขย ก็คือจะเป็นแค่เป็นน้ำไข่ลูกเขย แต่ว่าไม่มีไข่ จะเป็นแค่ไส้กรอก2ชิ้นเล็กๆ แล้วก็แกงจืดแตงกวา ก็จะมีหอมใหญ่ แตงกวา อาจจะมีแบบลูกชิ้นปลาผ่าครึ่งนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ผัดมะเขือเปราะ คล้ายๆเหมือนแกงเขียวหวานแห้งครับ เป็นผัดมะเขือเละๆใส่เลือดประมาณนั้น ข้าวสำหรับข้าวสวยนะครับ ก็คือบางวันก็พอกินได้ บางวันก็คือแข็ง แข็งเอาช้อนตักแล้วหักอ่ะ เขาจะหุงข้าวแบบเป็นถาดมาเหมือนถาดเบเกอรี่ใหญ่ๆ แล้วก็ให้ ใช้ช้อนกลางของแต่ละคนนะตักเอา บางวันก็ นิ่มจนเละไปเลย บางวันก็แข็งจนช้อนหัก วันไหนที่มีลาบ กับไก่ทอด อาหารที่แบบดีๆหน่อยอ่ะ แสดงว่าวันนั้นอ่ะจะมีผู้ใหญ่มา ไม่ผบ.ทร.ก็ผู้ใหญ่ที่มีเป็นยศชั้นสูงอะมา อาหารจะดีมากวันนั้นวันเดียว สำหรับอาหารกลางวันครับ อาหารกลางวันเนี่ยจะมีเมนูอาหารทั้งหมด2อย่าง แล้วก็ขนมหวาน1อย่าง ก็จะเป็นพวกผักบุ้ง กุนเชียงทอด ของหวานก็อาจจะเป็นเฉาก๊วย แกงเผ็ดมะละกอ แกงเขียวหวานปลากาย ไข่ต้ม อะไรอย่างเงี้ย บางวันก็อาจ ถ้าเกิดกินกันเสียงดังเนี่ย ก็อาจจะได้กินไข่กรอบ ไข่กรอบก็คือไข่ต้ม แต่ให้กินโดยที่ไม่ต้องปอกเปลือก แล้วแต่ครูฝึกจะ แกล้งหรือทำโทษเป็นต้นน่องไก่น้ำแดง อันนี้นานๆจะมาที ขนมหวานก็จะมีพวกวุ้น ขนมชั้น ถั่วเขียวต้มน้ำตาลอันนี้จะมีบ่อยมากๆ จะเจอบ่อยเพราะว่าต้นทุนถูกแล้วก็ได้เยอะ อาหารเย็นก็จะมี2อย่างเหมือนกัน แต่จะไม่มีขนมหวาน พวกแกงเทโพไข่ต้ม ลืมบอกไปอาหารที่เนี่ยจะมีแค่รสจืดกับรสจัด จืดก็คือจืดไปเลย กับเผ็ด ไม่ใช่เผ็ดธรรมดานะ เผ็ดมาก ยำแตงกวากุนเชียง ต้มจืดวุ้นเส้นอืด ต้มจืดวุ้นเส้นรู้สึกว่าเขาจะใส่ไข่ด้วย แล้วก็แบบใส่หมูนิดหน่อย แล้ววุ้นเส้นก็จะอืดมาก กะเพราถั่วฝักยาว มีแต่ถั่วฝักยาวจริงๆ ต้มจืดฟัก พวกเมนูฟักๆกับเมนูฟัก เมนูแบบหัวไชเท้าเนี่ยจะมีบ่อยเพราะว่าราคาถูก ก็หมูยอทอด แกงเผ็ดหอยแมงภู่ แกงเผ็ดหอยแมงภู่ก็จะมีใส่พวกมะละกอใส่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแต่หอยอย่างเดียวเลย หอยล้วนๆเลยไม่มีอย่างอื่น แล้วก็ผัดเผ็ดถั่วฝักยาว ก็จะมีแบบหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาว แต่หมูก็จะปริมาณน้อย ถั่วก็จะเยอะกว่าอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้น สำหรับใครที่มีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ